เราพิจารณาไปด้วยกันนะคะ อุปมาเรื่องหญิงม่ายและผู้พิพากษาอาธรรม พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังเพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอและไม่อ่อนระอาใจ พระองค์ตรัสว่าในเมืองแห่งหนึ่งมีผู้พิพากษาอยู่คนหนึ่งเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ด้วย ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาท่านพูดว่า ขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิด แต่ผู้พิพากษาคนนั้นไม่ยอมทำจนเวลาผ่านไปนาน แต่ภายหลังเขานึกในใจว่าแม้ว่าข้าจะไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มาทำให้ข้าลำบากข้าจะให้ความยุติธรรมแก่นางเพื่อไม่ให้นางมารบกวนให้รำคาญใจบ่อยๆและองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงฟังคำที่ผู้พิพากษาธรรมคนนี้พูดพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้คือพวกที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะทรงอดทนได้หรือเราบอกความเราบอกพวกท่านว่าพระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาโดยเร็วแต่เมื่อบุตรมนุษย์มาท่านยังจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ พระคำตอนนี้เป็น คำอุปมาคำอุปมาหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นการเล่าเรื่องเพื่อจะอธิบายถึงให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะในเรื่องของความ ความรักที่พระเจ้ามีต่อเราทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์นะคะพระพระเยซูก็ยกตัวอย่างหญิงม่ายคนหนึ่งที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาก ต้องการการช่วยเหลือจากผู้พิพากษาแต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาคนนี้ก็ไม่ใช่คนเที่ยงตรงไม่ใช่คนที่ยุติธรรมหรือไม่ใช่คนที่ดีนะไม่ได้มีใจ ไม่ได้มีใจที่เที่ยงตรงพระคัมภีร์บอกชัดเลยว่าผู้พิพากษาคนนี้เป็นคนที่ ไม่ยำเกรงพระเจ้า แถมยังไม่เกรงกลัวมนุษย์ก็คือไม่สนใจใครทั้งสิ้นตัวเองมีอำนาจนะมีอำนาจสามารถทำอะไรก็ได้ไม่ไม่สนใจใครทั้งสิ้น และ ถ้าอย่างนั้นเขาจะสนใจหญิงหญิงม่ายผู้นี้หรือคือเขาไม่สนใจอยู่แล้วไม่ได้สนใจถึงความเดือดร้อนของหญิงคนนี้เลยคือแต่หญิงคนนี้ก็ไม่ละความพยายาม มาขอครั้งแรก ไม่ช่วยอ่ะมาอีกมาบ่อยๆเข้าบ่อยๆจนผู้พิพากษาคนนี้รู้สึกเบื่อรู้สึก มาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจมาสร้างความรำคาญให้เขามากเลยเขาเลยบอกว่าอ่ะ งั้นก็ช่วยๆไปเถอะเพื่อตัดรำคาญปัดรำคาญให้ผู้หญิงคนนี้เลิกมาต่อแยเลิกมาเรียกร้องให้ช่วยนะพระเยซูก็เลย เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าแม้ผู้พิพากษาคนนี้ที่ไม่ใช่คนที่ดีไม่ใช่คนเที่ยงธรรมอะไรเลยเขาก็ยังสุดท้ายเขายังคิดว่าช่วยๆไปเถอะ แต่พระเจ้าของเราแตกต่างนะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่แสนดี เป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อเป็นพระเจ้าที่มีเมตตาด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราร้องอธิษฐานทูลต่อพระองค์บ่อยๆร้องต่อพระองค์ ด้วยใจที่ ปรารถนา เป็นไปได้หรือที่พระเจ้าจะปฏิเสธเรา ไม่มีทางแน่นอน เปรียบเทียบว่าคนอธรรม ยังสามารถช่วยได้เลยแต่พระเจ้าทรงเที่ยงธรรมและมีความเมตตาพระองค์จะทำแน่นอนนะคะพระคำตอนนี้ก็หนุนใจเรามากๆเลยว่า ในชีวิตของเรานั้น มีคำหนึ่งคือ พระคัมภีร์บอกว่า ท่านทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนระอาใจพระเยซูเริ่มต้นด้วยประโยคนี้เลยค่ะว่าอธิษฐานเสมอไม่อ่อนระอาใจ เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่แสนดีล้ำเลิศประเสริฐและพระองค์ไม่เหมือนมนุษย์พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์สัตย์ซื่อนะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่สถานการณ์โลกจะเปลี่ยนไปยังไงพระเจ้าก็ยังเที่ยงตรง และพระองค์เป็นผู้ที่เสถียรที่สุดนะความรักของพระองค์ก็เสถียรความสัตย์ซื่อของพระองค์ก็เสถียรนะพระองค์ไม่มีอารมณ์แปรปรวนพระองค์ไม่เป็นอย่างมนุษย์นะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็หนุนใจเรามากๆเลยนะคะ การอธิษฐานก็ไม่ใช่การบังคับพระเจ้าด้วยนะพระเจ้าบอกว่าจงอธิษฐานสม่ำเสมอก็ไม่ได้หมายถึงว่าอธิษฐานบอกพระเจ้าทำให้เราทำให้เราหน่อย ไม่ใช่การรบเร้าและพระเจ้าไม่ได้ทำเพราะรู้สึกรำคาญเราแต่พระเจ้าทำเพราะว่า เมตตาเรานะคะการอธิษฐานของเราก็ไม่ใช่การบังคับเพราะว่าเรามีพี่น้องบางท่านที่ หนุนเราหนุนใจว่าอธิษฐานบ่อยๆนะเขาก็บอกว่า เกรงใจพระเจ้าจังเลย <laughs> อธิษฐานบ่อยๆรบกวนพระองค์นะแล้วคนทั่วโลกเนี่ยอธิษฐานต่อพระองค์ขอขอโน่นขอนี่ขอความช่วยเหลือพระเจ้าเหนื่อยแย่เลยเพราะฉะนั้นอ่ะ เราก็อธิษฐานให้น้อยลงหน่อยแต่จริงๆแล้วอ่ะพระเจ้าชอบให้เราอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าอธิษฐานสม่ำเสมอหมายถึงว่าคุยกับพระเจ้าตลอดสม่ำเสมออย่าคิดว่าพระเจ้าจะเบื่อเราหรือพระเจ้าจะรำคาญเราพระองค์จะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนนะคะ และการอธิษฐานเนี่ยนะทำให้เห็นถึง ความเชื่อของเราด้วยว่าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ตระหนักถึงฤทธิ์อำนาจและแผนการของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรานะการอธิษฐานมอบชีวิตมอบเหตุการณ์ต่างๆไว้กับพระเจ้าและวางใจให้พระองค์กระทำ สิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเราจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องและพระเจ้าพอพระทัยนะคะวันนี้อะไรก็ตามนะอธิษฐานไว้ก่อนนะ ฝากไว้กับพระเจ้าก่อนเสมอนะคะ ในพระคำของพระเจ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตลอดเลย มีเพลงหนึ่งชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่ในเพลง เพลงเพื่อชีวิตหรือว่าเพลงไทยนมัสการของเราใช่ไหมคะ พระเจ้ายิ่งใหญ่โอ้เวลาที่เราร้องเพลงนี้เราเรา บทเพลงหรือว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยบรรยายถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าบรรยายจนเราเห็นภาพและทำให้เราซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกินจริงเลยพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะพระเจ้ากับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นอะไรที่แยกกันไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกันเสมอพอเราพูดถึงพระเจ้าเราก็จะรู้ทันทีว่าความยิ่งใหญ่นั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับพระเจ้าพระองค์เป็นความยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ และพระเจ้าเปิดเผยให้มนุษย์รู้จัก จริงๆแล้วเราไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ถ้าพระองค์ไม่เปิดเผยพระองค์ยิ่งใหญ่เกินกว่าความเข้าใจของเราพระคัมภีร์เล่มแรกเลยในปฐมกาลบรรยายว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นั้นคือพระองค์ทรงเนรมิตสร้างฟ้า แผ่นดินโลก พูดถึงเริ่มแรกก็คือพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วนะแล้วกษัตริย์ดาวิดเป็นผู้หนึ่งที่ชีวิตของเขาเนี่ยมีประสบการณ์กับพระเจ้าเยอะมากเลย ล้มลุกคลุกคลานนะ ทั้งทุกข์และสุขเขาก็จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าเสมอนะดาวิดก็บรรยายไว้ภาพความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่งความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้คือ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นเกินความเข้าใจ เรานึกไม่ถึงคาดไม่ถึงหรือว่าไม่เข้าใจทั้งหมดได้นะคะ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอธิบายเป็นสามมิติด้วยกันนะสามมิติสั้นๆนะว่า หนึ่ง พระองค์ เป็นผู้มีอธิปไตยสูงสุด โอ้คำนี้อาจจะดูแบบ แปลว่าอะไรนะแต่หมายถึงว่ากำลังบอกว่าทุกสิ่งมาจากพระองค์ ทุกสิ่งเริ่มต้นจากพระองค์และชีวิตของเราต้องอิงพระเจ้าเสมอสำหรับทุกสิ่งเพราะว่าเราก็เกิดจากพระองค์และสรรพสิ่งที่เราเห็นเราจับต้องทั้งที่มองเห็นได้มองไม่เห็นหรือสิ่งที่เรา ไม่สามารถสัมผัสได้นั่นก็เป็นสิ่งที่มาจากพระองค์เหมือนกันนะคะ พระองค์เป็นผู้ที่มีอธิปไตยสูงสุดนะคะ สองคือความเป็นผู้มีความสามารถที่ยิ่งใหญ่โอ้คำคำพอเราพูดถึงคำว่าความสามารถเนี่ยเราก็นึกภาพว่าสามารถยังไงนะ ความสามารถคือไม่จำกัดความสามารถความสามารถยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือไม่มีอะไรจำกัดพระเจ้าได้เลย ไม่มีอะไรจำกัดความสามารถของพระเจ้าได้เลยแม้เราจะไม่สามารถแต่พระเจ้ายังสามารถ แม้เราจะอ่อนแอแต่พระเจ้าไม่อ่อนแอ แม้เราจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่พระเจ้าบอกว่าเป็นไปได้เสมอสำหรับพระองค์แม้ในสิ่งที่ดูไม่สมเหตุสมผลแต่ถ้าพระเจ้าทรงกระทำในชีวิตเรามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นจริงได้แม้สิ่งที่เกินความเข้าใจของเราพระเจ้าก็ทำให้เป็นจริงได้ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นให้เราทุกครั้งที่อธิษฐาน ให้วางใจอย่ามีใจสงสัยเลยว่า จะทำได้ไหมพระองค์จะช่วยได้หรือเปล่าคำนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นใน ความคิดจิตใจของเราเลยถ้าเราเชื่อมั่นอย่างแท้จริงนะคะ สองคือ ไม่จำกัดโดยเวลาและสถานที่ พระคัมภีร์ในสดุดีชอบเขาจะชอบมากส่วนตัวข้อหนึ่งบอกว่าแม้ข้าพระองค์จะลงไปสู่ที่ลึกพระองค์ก็อยู่ที่นั่น ข้าพระองค์จะไปถึงที่ที่แบบไกลที่สุดพระองค์ก็อยู่ที่นั่น ข้าพระองค์จะหนียังไงพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้น ถ้าทำความบาปไม่มีอะไรซ่อนเร้นปิดบังจากสายพระเนตรของพระเจ้าได้ นั่นก็ทำให้เราเห็นภาพว่า แสดงว่าเวลาที่เราต้องการการช่วยเหลือพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น เวลาที่เรา วิงวอนด้วยความสิ้นหวังที่สุดไม่มีใครช่วยได้พระเจ้าก็อยู่ที่นั่น ในเวลาที่เรา เอ่ออยู่ในที่ที่ห่างไกลที่สุดและสิ้นหวังที่สุดพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นในความเวิ้งว้างพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นคำนี้ชัดชัดเจนและใช้ได้มากคือไม่จำกัดโดยเวลาและสถานที่ พระองค์อยู่ก่อนที่จะมีสรรพสิ่ง ตอนที่พระเจ้าสร้างโลกนั้นตอนที่ยังไม่มีเราเลย ตอนที่ยังไม่มีทุกสิ่งเลยพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้นคือ พระองค์อยู่ก่อน อยู่ก่อนที่จะมีทุกสิ่งพระเจ้าจึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งจึงไม่มีอะไรจำกัดพระเจ้าได้เลย วันนี้ไม่มีเวลาไหนจำกัดพระเจ้าได้ไม่มีสถานที่ไหนจำกัดพระเจ้าได้หรือจำกัดฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้นะคะ ไม่จำกัดความหยั่งรู้ความหยั่งรู้นะ มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งพูดว่าสัพพัญญูพระเจ้าทรงสัพพัญญูคือรอบรู้ทุกสิ่ง รอบรู้ทุกสิ่งแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในความคิดของเราความนึกคิดของเราหรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำพระเจ้าก็รู้หมดแล้วทำให้พระเจ้าก็คิดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้เหมือนกันว่า แม้ในเวลาที่เราอธิษฐานไม่เป็นคำคือเราทุกข์มากเราสับสนมากเราแย่สุดๆแล้วไม่มีเรี่ยวแรงอ่อนแอสุด แต่สิ่งที่อยู่ในใจของเราชัดแจ้งต่อพระเจ้าพระองค์ทรงเห็นทรงรู้และพระเจ้าไม่รีรอที่จะช่วยเหลือเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานแทนเรา โอ้คำนี้อบอุ่นใจมากเลยนะคะทำให้เรารู้เลยพระเจ้ารักเรามากแล้วพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราเลยนะนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไม่มีอะไรจำกัดพระเจ้าได้เลย นะคะ สามคือ ความเป็นผู้มีพระคุณความรักที่ไม่จำกัด ไม่ ความสามารถไม่จำกัดไม่มีเวลาสถานที่ไหนจำกัดพระเจ้าได้ พระเจ้าไม่ถูกจำกัดด้วยความหยั่งรู้พระเจ้ารอบรู้ทุกสิ่งและสิ่งที่สำคัญคือ ความรักก็ไม่จำกัดด้วย เป็นความรักที่ท่วมท้นอยู่ในชีวิตของเราเป็นความรักที่ อิ่มเอิบอยู่ในใจเราเป็นความรักที่ สร้างชีวิตของเราหล่อเลี้ยงชีวิตของเราเป็นพลังเป็นกำลังให้เราดำเนินไปกับพระเจ้าทุกวัน จริงความรักหล่อเลี้ยงชีวิตของเรานะมนุษย์ทุกคนโหยหาความรักนะเหมือนกับว่าพระเจ้าได้ใส่สิ่งนี้ลงในชีวิตของเราเพราะนั้นมนุษย์โหยหาความรักอ่ะแม้แต่เด็กเล็กๆเด็กแรกเกิด เขาก็โหยหาอ้อมอกของ คุณแม่หรืออ้อมอกที่อบอุ่น หมายถึงโหยหาความรัก นะเด็กๆก็รู้หรือว่าใครก็ตามที่ถึงจะบอกว่า ไม่ต้องการให้ใครสนใจไม่ต้องมารักไม่ต้องมาสนใจแต่ลึกๆแล้วเขาต้องการนะหรือแม้แต่คนที่ไม่มีใครเหมือนคนที่ไม่ถูกรักอ่ะจิตใจของเขา จะแข็งกระด้าง คนที่ไม่มีใครเชื่อใจเขาไม่เห็นคุณค่าของเขาทำให้เขากลายเป็นคนที่แข็งกระด้างหรือว่าพฤติกรรมต่อต้านแต่จริงๆลึกๆในชีวิตของเขาใจของเขาคือเขาต้องการความรักความเข้าใจความใส่ใจเหมือนกันนะพระเจ้าใส่สิ่งนี้ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่เรารู้ว่ามีพระเจ้ารักเรานะ พระเจ้ารักเรา มันจึงไม่ใช่แค่คำว่าพระเจ้ารักเธอนะ สำหรับเราที่มีคนที่รักเรามากมายเราจะรู้สึกเฉยๆแต่เราบางคนที่ไม่เคยถูกรักเลยในชีวิตเนี้ยร้องไห้เลย เพราะ อืมจริงเหรอมีคนที่รักเขาจริงๆเหรอ แล้วความรักของพระเจ้านั้นก็ไม่จำกัดด้วยไม่มีเงื่อนไขด้วยว่าเธอต้องน่ารักนะเธอต้องเป็นคนดีนะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังนะต้องเป็นคนที่มีความสามารถต้องเป็นคนที่เก่งหรือต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบคู่ควรกับความรักของพระเจ้าพระองค์ไม่เคยมีคำเหล่านั้นในพระวจนะของพระองค์เลย พระองค์มีแต่บอกว่า จงเข้ามาหาพระองค์นะคนที่จิตใจชอกช้ำสำนึกผิดคนบาป เลวร้ายสักแค่ไหนพระองค์ก็ช่วยให้รอดได้ เหมือนพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าความบาปของเรามากมายมันจะแดงเข้มแค่ไหนจะสกปรกแค่ไหนชีวิตจะแย่แค่ไหนพระเจ้าก็ชำระให้ขาวสะอาดดังหิมะคือพระองค์เปลี่ยนชีวิตของเราความรักของพระองค์นั้นลบล้างความผิดมากมายได้ นะวันนี้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วทำให้เรายิ่ง ซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระองค์นะเพราะฉะนั้นวันนี้คำที่พระ พระเจ้าพูดว่า จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมออย่าอ่อนระอาใจ จึงเป็นคำพูดที่อ่อนโยนและเรียกให้เราเข้าใกล้พระองค์ เข้ามาสู่อ้อมอกของพระองค์ในความปลอดภัยนะแม้หญิงม่ายคนนั้นจะ ลำบากแค่ไหนนะ เธออ้อนวอนผู้ที่มีจิตใจอธรรม สุดท้ายเธอก็ยังได้รับความเมตตาเลยนะแต่พระเจ้าของเรานั้นแสนดียิ่งกว่านั้นพระองค์ตรงข้ามกับผู้พิพากษาคนนั้นเลยความรักของพระองค์จึงแตกต่าง และพระองค์ไม่ได้ช่วยเราเพราะพระองค์รู้สึกรำคาญแต่ว่าเพราะความเมตตานะเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และเป็นพระเจ้าที่รักเราอย่างแท้จริงนะคะวันนี้ก็อยากจะหนุนใจเรานะคะ อย่าอ่อนละอาในการอธิษฐาน อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และความ เชื่อนั้นเป็นเหมือนกุญแจเป็นเหมือนประตูที่เปิดสู่พระพรเปิดสู่ การช่วยเหลือของพระเจ้านะคะอธิษฐานด้วยใจเชื่อพระคำของพระเจ้าข้อหนึ่งได้สรุปให้เราเห็นภาพเลยว่า เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าจะจงเชื่อว่าได้รับแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น อยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ วันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่เพื่อจะยืนยันถึงความเชื่อที่มีในพระองค์ยืนยันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ในทุกสถานการณ์เพราะเราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและประสบการณ์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายประสบมาก็ยิ่งพิสูจน์และทำให้ยิ่งแน่ใจว่าพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และที่สำคัญพระองค์นั้นทรงรักเราทั้งหลายทุกครั้งเมื่อเราอธิษฐานต่อพระองค์พระเจ้าจะเงี่ยหูฟังนะพระกันของพระองค์ก็จะฟังพระหัตถ์ของพระเจ้าก็อยู่ใกล้เราพร้อมที่จะช่วยเหลือพระบิดาเจ้าวันนี้สิ่งนี้ ประจักษ์แจ้งในจิตใจของเราทำให้เรายังคงเชื่อมั่นในพระองค์เสมอและทุกครั้งเมื่อเราอธิษฐานเราจะมีความเชื่อเพราะความเชื่อนั้นเป็นประตูเป็นกุญแจที่ไขสู่คำตอบไขสู่พระพรของพระเจ้าพระบิดาเจ้าขออย่าให้มีสิ่งใดที่ทำให้เราทั้งหลายสงสัยในพระองค์เลยพระเจ้าเราทั้งหลายเอง จะยืนยันถึงความเชื่อยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราทุกๆวันโดยการที่เรายังคงอธิษฐานอย่างเสมอและไม่อ่อนระอาใจแม้ว่าคำตอบนั้นยังมาไม่ถึงก็ตามพระบิดาเจ้าเรายังคงเชื่อและวางใจพระองค์ขอพระองค์เมตตาเราทุกคนด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน